สวัสดีค่ะ พบกับต่ายกินแซ่บคำโตจ้า วันนี้ก็จะมี ไข่ต้มนะคะ เน้นโปรตีนนะคะ ข้าวไม่ต้องเยอะ แล้วก็น้ำซุปผักค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ มา ก่อนทานต่ายก็จะ เช็คไฟเบอร์นะคะ นี่แหละค่ะ ต่ายก็จะทานจริง แล้วก็เช็ค อร่อยค่ะ อร่อย ไฟเบอร์เขาอร่อยมาก ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นนะคะ แต่ต่ายอะถ่ายหนัก ไม่ ต้องกินครั้งหนึ่งประมาณ 2-3 กินประมาณ วันหนึ่งอะประมาณ 2 ห่อ มา ทานกันเลยจ้า แล้วก็ดื่มน้ำ มา ทานกันเลยจ้ะ วันนี้ต่ายอยู่คนเดียว ลุง ไปกรุงเทพ น้ำซุปผักใส่ขนอนนิดเดียวเหมือนเดิมนะคะ ข้าวกล้องวันนี้ก็คลุกกับน้ำพริก ไข่ต้ม ได้อะไรทานกันคะวันนี้ อย่าทานอาหารแบบ ที่มีโซเดียมเยอะๆนะ ไม่ทำให้ตัวบวม เดี๋ยวจะเข้าโรงพยาบาลเหมือนที่ต่าย ใส่รูปภาพให้ดูนะ น่ากลัวมาก หมอบอกว่าดีนะ ไตไม่วาย คือมันบวมผิดปกติอะค่ะ ไตก็เลยแบบ แอดมินเลย น้ำผักหวานมาก เมื่อวานนี้คลิปตัด มัวแต่คุย แต่มือใหม่หัดเล่นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมีตังค์แต่จะซื้อกล้อง แล้วก็ศึกษาการทำคลิปตัดต่ออะไรเงี้ย เพราะต่ายอะ ปรึกษาลุงว่า อยากทำคลิป ดูแลสุขภาพตัวเอง ความสวยความงามอะไรเงี้ยค่ะ ลุงเขาก็โอเค ข้าวกล้อง ข้าวกล้องมันจะทำให้เราอิ่ม อิ่มนาน ไม่เหมือนข้าวขาว สังเกตดูค่ะข้าวขาวทานแป๊บเดียวหิวอีกแล้ว ชอบสมัย ตอนอยู่นครสวรรค์น่ะ แม่พากินน่ะ อีแม่พากินแม่ แซ่บแซ่บเด้อกับน้ำพริกปลาย่างเขาหน่อยไหม คลิปไม่อัด ต่อค่ะ ลืมกดอัดต่อ พูดใหม่นะคะ ตัวนี้ช่วยผิวขาว คนไหนที่เป็นฝ้าเป็นสิวนะคะ ทานตัวนี้ได้เลย ตัวนี้จะช่วยคุมหิว จากที่ต่ายกินข้าวเป็นหม้อๆอย่างเงี้ย มันจะไม่หิวเลย ใช่ แต่มันไม่ได้ลดน้ำหนักนะ มันแค่คุมหิว มันจะทำให้ผิวแค่กระชับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ปากเรานะคะ ถึงเราจะทานยาไปก็จริง ถ้าเราไม่คุมปาก ไม่คุมอาหาร ไม่คุมการกิน ไม่เลือกการทานนะคะ มันก็เท่านั้น แต่ต่ายอะที่เลือกเพราะว่าต่ายแอดมิดเพราะว่าต่ายกินอาหารที่แบบพวกหมักดอง พวกปลาร้าส้มตุงส้มตำไปดูคลิปเก่าๆต่ายนะคะ ให้มาเทียบกับคลิปตอนนี้ต่ายดูแล ตัวเองกับไม่ได้ดูแลตัวเองปล่อยตัว ขายกับกุ้งกับข้าวอยู่ที่บ้าน ทำกิจการเล็กๆนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ คลิปจากตอนแรกๆกับตอนปัจจุบันนะคะ ต่างกันสิ้นเชิง แต่บอกนะ น้ำหนักอะ ไม่ลดนะ แต่มันจะทำให้หุ่นกระชับ แต่ก็โอเคแล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์ ใครที่แบบว่า ถ่ายใครที่แบบระบายไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระบบขับถ่ายไม่ดี แต่แนะนำตัวนี้ แต่ถ้าใครกินตัวไหนถูกก็ กินไปนะคะ เพราะว่าร่างกายแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ แต่ต่ายอ่ะเป็นกรุ๊ปเลือดโอ การย่อยการอะไรมันก็จะย่อยง่าย แต่ระบบขับถ่ายต่ายอ่ะเหมือนคล้ายๆคนธาตุหนักอะค่ะ ใช่ ตอนนี้ต่ายปรับเปลี่ยนการกิน การที่จะแบบเอาอะไรไปเข้าสู่ในร่างกายต่ายจะ คิดละ กินโปรตีนเยอะๆ กินพวกเนื้อสัตว์เยอะๆ ผักเยอะๆ ของหมักของดองต่ายก็แบบ ไม่แล้ว ไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันทำให้ร่างกายต่ายแบบว่าเข้าโรงพยาบาลเลยอะไม่เอาดีกว่า ตัวบวม ผิวพรรณแห้ง ให้สังเกตดูนะคะ การที่เราทานอาหารทานแป้งคาร์โบไฮเดรต ทานพวกนี้เยอะๆ ผิวจะไม่ค่อยดี คลิปใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะ อันนี้ต่ายมาทำคลิปการดูแลสุขภาพ การทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดนะคะ ต่ายพอใจแล้ว กับหุ่นขนาดนี้นะคะ อายุ 40 แล้ว ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคค่ะ ที่เซเว่นอ่ะมีนะคะ มีขาย แต่ตัวเนี้ยต่ายสั่งใน TikTok อันนี้ก็ TikTok อันนี้นะสั่งใน TikTok แต่ไม่กล้าสั่งในแอปอื่น เพราะแอปอื่นต่ายไม่แน่ใจว่ามันของจริงหรือของปลอม เคยสั่งมาแล้วมันราคาถูกถูก พอเอาจริงๆแล้วอ่ะไม่ลงแล้วก็ไม่เห็นผลด้วยค่ะ ไม่โอเค คลิปใกล้จะหมดแล้วนะคะ ขอบคุณ ที่ติดตามต่ายนะคะ แล้วก็รับชมคลิปต่ายจนจบนะคะ ยังไงต่ายฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามต่ายด้วยนะคะ ในช่อง TikTok กินแซ่บคำโต กับการที่ดูแลรักษาสุขภาพ ขอบคุณนะคะที่ติดตามต่ายจนจบคลิป ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ หาซื้อทานกันนะคะ